สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับ มี เอฟ ซี นะฮะ ส่งรูปพระนะครับ มาหาผมนะฮะ แล้วก็นะครับ ก็บอกลูกค้าไปแล้วนะฮะ ว่าองค์นี้เนี่ยนะครับ อาจจะไม่แท้นะฮะ ก็เลยคิดว่าโอเคนะฮะ ถ้างั้นเราก็มาทำคลิปนะครับ ให้ เอฟ ซี พี่ๆที่ติดตามนะครับ จะได้นะครับ มีภูมิคุ้มกันนะฮะ ความรู้นะครับว่าถ้าเจอแบบนี้นะฮะ ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ อย่าไปเช่านะฮะ เพราะว่าเป็นนะครับ พระที่นะ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นพระที่ทำเลียนแบบนะครับ ในยุคแบบปัจจุบันแล้วนะฮะ ก็นะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับ เนี่ยแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเนื้อเงินนะฮะ ชุบสามกษัตริย์นะครับ นะครับ ก็อาจจะเนื่องด้วยนะฮะ เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ย ก็ทำมาค่อนข้างเหมือนนะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าพี่ๆดูไม่เป็นเนี่ยนะครับ พี่ๆก็อาจจะโดนนะฮะ เพราะว่าตำหนิองค์นี้เนี่ยมีแทบจะครบเลยนะครับ ก็ต้องระวังนะฮะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นด้านหลังเห็นไหม คือถ้าพระปลอมๆเนี่ย เนื้อสามกษัตริย์นะ ปัจจุบันเนี่ย เขายังทำในลักษณะที่อาจจะไม่ได้เหมือนมากนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ย พี่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ผ่านพระมามากนะครับ การดูเนี่ยมันก็จะยากนะครับ ถ้าดูโดยปกติเนี่ยด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ผมเน้นย้ำมากๆนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยงานเก๊ยังทำไม่ได้นะครับ ก็คือฐานนะครับ องค์นี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นฟอนต์นะครับ การตอกเลขนะครับ จะต้องตอกในลักษณะที่เล็กๆคมๆนะครับ ถ้าเป็นเนี่ยฟอนต์ใหญ่ๆแบบอารมณ์เหมือนคนอ้วนอะไรประมาณนี้นะฮะ ตัวเลขมันจะบวมๆหน่อยแบบเนี้ยก็ต้องระวังนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยจะเป็นฟอนต์แบบว่าแบบว่าเก๋นะครับ อันเนี้ยคนทำปลอมก็รู้นะครับว่าสามกษัตริย์เนี่ยเลขจะต้องหลักหมื่น ผมเชื่อว่านะคนทำปลอมเนี่ยเขามาดูคลิปผมอยู่แล้ว ในอนาคตเนี่ยยังไงก็เชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็ทำในลักษณะที่เหมือนใกล้เคียงเลยอย่างที่ผมบอกนะครับ พี่ๆก็อาจจะต้องใช้ความรู้ประสบการณ์อีกทีนี้ ก็อาจจะไปโดนปลอมนะฮะ ก็แนะนำว่ายังไงถ้าเห็นตัวเลขแปลกๆนะครับ ก็หลีกเลี่ยงนะฮะ เป็นดีที่สุดนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากนะครับ ก็ถือว่ามาแบ่งปันความรู้นะฮะ พี่ๆ เผื่อนะครับ มีโอกาสเช่าหาเนี่ย ก็ระมัดระวังดูกันดีๆนะครับ จะได้ไม่เสียตังค์นะครับ ถ้าเนื้อสามกษัตริย์เนี่ย ก็หลักพันแบบปลายๆเลยนะ ก็ระวังนิดนึงฮะนะครับ